สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี มื้อนี้อยู่กับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมอสิเฮ็ดเมนูไก่ สิต้มไก่ผู้ใหญ่พี่น้องนะ ไก่ผู้บากใหญ่ ลวกน้ำร้อนแล้ว บ่ทันได้ลกขนพี่น้อง กำลังสิลกขน บ่ได้อยู่ใกล้มากินนำกันเด้อนี่เด้อ ลกขนกันมานี่ ลกขนไก่ก่อนพี่น้อง ตอนนี้มีทันได้โขครับ กำลังสิโขไก่พี่น้อง โขไก่ไปย่างใส่กับน้ำปลาแดกพี่น้อง โขไก่ไปย่างไปหมักกับปลาแดกพี่น้อง ก็เลยมีเคยกินก็มีฮู้ได้ว่ามันแซ่บส่ำเหลือพี่น้อง กำลังโขไก่พี่น้อง ไก่ผู้พี่น้องเอ้ย กำลังหิวของกินพี่น้อง มีแน่อันกิน ในห้าไก่กิน หิวของกินหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มีดก็มีห้าวปะเลย มีดมีห้าวพี่น้อง พ้นมีดก่อน มากินย่างไก่นำกันนะพี่น้อง ยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ย่างไก่กิน อยู่ในห้องกิน อยู่ในห้องกินเลย จับเอาไก่นักขอพี่น้องเอ้ย จับเอาไก่นักขอมาย่างกิน ตอนนี้กำลังแยกชิ้นส่วน พวกเราก็ไม่ทันได้กินข้าวแลงก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง ย่างไก่สู่กิน โอ้ย จนมืดพี่น้อง โขไก่หักก็แล้ว เอาไปหมักบัดนี้ หมักกับปลาแดกพี่น้อง ไปหมักกับปลาแดกแล้วก็ปิ้ง ย่างนะพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ย่างหมักใส่กับปลาแดกแล้วมันแซ่บพี่น้อง เลยมีทันเคยกินกะมีฮู้ว่ามันแซ่บส่ำเหลือ เหลือได้กินแล้วก็ติดเจอพี่น้องเอ้ย ย่างไก่กับ ปลาแดกนะพี่น้อง แซ่บๆ ตอนนี้กำลังนั่งกัน เอาไปมักก่อนพี่น้องบัดนี้ เอาไปมัก มักกับปลาแดกเนาะพี่น้อง แล้วก็ย่าง ถ้าเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย สิไปตะกินซ้ำเลย หลังจากอันลกจนมืดพี่น้องโคแล้วก็มามักกับปลาแดกพี่น้องหัวสิงไข่พร้อม
หัวสิงไข่
หัวสิงไข่หัวซักเสือพี่น้องเอ้ย
กระเทียมตำใส่กัน
มามักใส่กับปลาแดก เดี๋ยวไปย่างมันนี่พี่น้องขลนกัน
บอกว่าถ้าได้ใส่ปลาแดก
ปลาแดกเกลือแป้งนัวเซอร์พี่น้อง
บ่ใส่เกลือยำมันเค็ม ใส่แต่แป้งนัวอายิโนโมโตะที่นัวๆเนี่ย
นี่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกเอามาจากคลองพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกเฮ็ดเอาเองปลาแดกก็ได้
ปลาแดกเฮ็ดเองเอามาจากคลองเลยพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาแดก
ปลาแดกสดๆดีกันนี่ก็หอมพี่น้องกินหอม
เฮ็ดเองปลาแดกก็ได้
ๆเสิร์ฟน้ำปลาแดกพี่น้อง มันจึงหอมมันโน้พี่น้องเอ้ย
ใส่พริกหน่อยหนึงใส่พริก
ซื้อมาเตี๋ยวหน่อยหนึ่งไหมครัวเพิ่นว่า
พริกป่นหน่อยหนึง
มาเตี๋ยวโค่หน่อยหนึ่งพริกป่นนั่นแหละพี่น้อง พอแล้วยันเพชร
เผ็ดดอก
ขลนขลน
ต้องยำมาขัดมันค่ะ เอามือยำขยำมันจะขัดละเอียด
ย่างไก่ผสมปลาแดกผู้เลยผู้มีเคยกันลองมาเด้อ
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
แซ่บๆหอมๆเวลาไปย่างกับพี่น้อง มันจะแซ่บกว่า เอาย่างธรรมดาอีกพี่น้อง
ลองเบิ่ง ใครบ่ฮู้สูตรก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ สิหอมหอมๆอ้าว
แล้วเลยพี่น้องไปย่างมันเลยพี่น้องเอ้ย
รวมกับปิ้ง
ปิ้งแล้วหัวเก่า
ตับมันสุกก็จะออกให้ลูก
ยังเลือดแดงๆ
หอมเด้
หอมน้ำปลาแดกพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
สีสันมันเป็นจังไดบ่หน้าตามัน
ย่างไก่พี่น้องย่างไก่กำลังหอม หอมน้ำปลาแดก อ้าวตัวขาขนาดพี่น้อง น้ำปลาแดกหัวสักเสือ ผสมกันพี่น้อง
พริกป่น
มาเตี๋ยวพร้อม ผสมกัน
กำลังหอม
กำลังหอมกำลังได้ที่พี่น้อง
น้อย
กำลังได้ที่กำลังได้ที่คนกันบัดนะ
เออไปป้อนมาป้อนเขาเด้อ ไปป้อนเขาไป
ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ กำลังได้ที่กำลังได้ที่ กำลังหอม หอมหอมเดี๋ยวจังหน่อยมาเอามันสุกอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็ ย่างไก่เฮาก็สุกเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ว่าผสมพี่น้อง ไทยเลยกับลาวลาวแล้วก็ไทย ปนกันพี่น้อง สุกแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตัวหอมขนาด หอมไปเลย สีดำๆจักหน่อยพี่น้อง สีดำๆจักหน่อยพอดีหอมพอดีกรอบ หอมๆอันนี้มาไข่ลังมันพี่น้องมาไข่ลังมัน สุกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ กำลังได้ที่กำลังจะไปกินโอ้ดำขนาดพี่น้อง โอ้ดำมาเลยไผ่ไหม้พี่น้อง เผาอยู่กันยังไหม้ไผ่ก็ดี ไปไปไปกินน้ำกันมานี่ คลิปนี้ตอนปิ้งนี่พี่น้อง ขอฝากสำเนียงนะพี่น้อง ดำแห้งอะไรเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแต่เยอะเลยเนาะ หอมขนาดพี่น้องนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ หอมขนาดนี้มาไข่ลังมันอันนี้พี่น้องแซ่บแซ่บ ไปพี่น้องไปกินน้ำกันมาเลยพี่น้องเอ้ย กินเอาไว้กิน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อ
แม่สบายดีปะลุง
อ่ะ สบายดีกล้อง
สบายดีลูก
สบายดีปะลุง
เขา
กินข้าวกินข้าว
เอาแล้ว กินกันท่าไปแหลก ไม่ได้บอก
สบายดีนะแม่มัน
มีผมเป็นตะกล่องบ่ มาเดี๋ยวโอ้เขาเจอแล้ว
เห็นขาไก่พี่น้อง
ผมก็เจาะ
เห็นหาไก่ซิมันมือ
ไม่ยาว เอาสินให้ยายไว้แล้ว
ไก่เท่าพี่น้อง ปิ้งไก่เท่าแล้วมันยาบ
เอาเลย
แซ่บพี่น้อง ปิ้งไก่
ข้าวปลาแดก
ผาปลาแดก แซ่บพี่น้อง
ดูท้องจังหน่อยปะ
เสียมหอม
ไม่กินเลย
สีมันเหมือนสีดำๆพี่น้อง
มาเอาเด้อลูกไข่ลูกปั่นเด้อ เผ็ด
ทำไมแม่กินข้าวแล้ว
กวดสอบเรามีหยกผิด
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เขาก็เห็น
ผู้เราบ่มีเคยกาเอ็ดหลอกมึงได้อพี่น้อง ปิ้งผสมกับปลาแดก มักผสมกับปราแดก แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เพื่อเบิ่งจานก็
แซ่บบ่แซ่บแล้ววะ
หมดพี่น้อง
ตอนซีบเลย
เหลือแต่กระดูกลั่นจ้อน
นี่
เหลือแต่กระดูกลั่นจ้อนพี่น้อง เอาส่ำนี้นะพี่น้อง จบส่ำนี้นะพี่น้อง